One minute pronunciation.
To be in trouble.
เดือดร้อน เดือดร้อน เดือด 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 ร้อน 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 เดือดร้อน เดือดร้อน เดือดร้อน
I don't want to get you into trouble.
ฉันไม่อยากทำให้คุณเดือดร้อน ฉันไม่อยากทำให้คุณเดือดร้อน ฉันไม่อยากทำให้คุณเดือดร้อน